ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map สร้างเรือกันใน Roblox ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นกับน้อง อีกแล้วใช่อีกแล้ว <laughs> มันก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เราจะมา <coughs> ถึงแม้ย่าจะสร้างเรือแบบเรือที่แบบโกงๆแต่พี่จะไม่สร้างเรือโกงๆบอกนะ พี่เป็นคนบริสุทธิ์ใจดี
เฮ้ย สร้างเรือเหรอแต่ละ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องไปยุ่ง
ช่วยสร้างนะ
เฮ้ยไม่ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเราช่วยสร้างนะ
โอเค อ้า
<laughs> ช่วยไปแล้วหนึ่งอัน
ย่าย่า
อ่า เรือที่ฉันทำอ่ะ มัน
ทำไม ฮะ
อย่างนี้เลยแล้วก็ติดเครื่องเรือด้านหลังตรงบล็อกนั้นเลยแค่นั้นแหละ
โอเค อันนี้ได้ปะแบบนี้ใช่ปะที่นั่งอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาออกเอาออก
เอาเหรอ ที่นั่งต้องนั่งไงอ่ะ
นี่เราต้องเอาที่นั่งเดี๋ยวย่าเอาให้ที่นั่ง
เอา
ไม่ไม่ไม่มันอีกแบบหนึ่งที่นั่ง
เอานี่ได้เหรอ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะบังคับได้เหรอ
ที่นั่ง
มันต้องลบอันนี้ก่อนหรือเปล่า
ไม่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  ไปนะ ไปนะโอ้
เนี่ยผมไม่ต้องลบไงเอ้า
เดี๋ยว
มันก็เหมือนกันปะ
เดี๋ยวย่าติดลูกโป่งให้แล้วกันนะ ติด
เดี๋ยวติดลูกโป่งมันจะไม่ลอยเหรอย่า
ก็ลอยไงดีแล้ว
เอ้ยไม่เอาออกไปเลย ย่าย่า
ไม่เอาสีนี้สีนี้ไม่สวย สีนี้ไม่สวย
พอเถอะ
<coughs> ไม่พอเหรอลูกโป่งอ่ะ
พอแล้ว
ติดได้
นี่ถ้าไม่รอดนี่พี่ต้องโทษย่าคนเดียวนะ ทำให้ตายนะ
เครื่องเรือสองอันเลยเหรอ
อ๋อ หนึ่งอันนุ่น
โอเคโอเคโอเค เอาปืนใหญ่ปะ
<laughs> ปักธงนั่นน่ะ
เอาปืนใหญ่ปะ
ปืนใหญ่โอ๊ยไม่ต้อง จะไปเป้าหมายไม่ได้จะไปลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพร้อมแล้วน่ะ
เดี๋ยวย่าเอาลูกโป่งออกให้ได้ก็ได้ ไม่เอาเอาลูกโป่งออกให้ก็ได้เดี๋ยวสร้างของย่าแป๊บ
เร็วๆ
แป๊บนึงสิ
แต้ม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 เอาแต้ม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  นี่คือเรือ ของ ฝ่ายชมพู
โอเคย่าใกล้เสร็จแล้ว
บัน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 ได้แล้วเดี๋ยวพี่เร่งเครื่องแล้ว อินี่มันโกงเนี่ยอินี่มันโกง
โอ๊ยจะเละ เอ้ยเฮ้ยทำไม
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อโอเค
มาเริ่มยัง
เอาทำเอา
อ้าวชิบหาย
ใครจะนั่ง ใช่เธอใช่มันเถอะพี่พร้อมแล้วนะย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
บัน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  เร็วแล้ว
เออเออเออ
เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
ใจเย็นวัยรุ่น
วัยรุ่นโกโกวามาเริ่มเลย
อ้าวชิบหายอะไรกันย่าเนี่ย โอ้ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย โอเควัยรุ่นโกโกวาพร้อม มาแล้วลูกจ้า โกโกวาที่
ทำไมอ่ะ
ดูอยากได้เยอะโกโกวาที่หนูอยากใส่
โอ้ย
คุณดูฉัน ฉันลอยได้
โอ้ยกล่องจังเลย
คุณดูแมปฉัน ดูฉัน ดูฉัน ดูข้างๆฉัน
โอ้โห โอ้โห ย่าพุ่งขึ้นสูงปี๊ดไปเลย
โอ้ยอย่าตาย
อ้าว
อย่าตาย เนี่ยลูกเรือพี่ลิศลูกเรือ
ชิบหาย ไม่น่ามีอีธงนั่นเลย
อย่างไรก็ได้ตังค์ตั้งแบบ8 บาท
0 บาท